งามเหลือเกินจนสะดุดตา งามเหลือเกินจนเสน่หา อยากเข้าไปเข้าไปสบตา เทพธิดาล้วนนางฟ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาหยีกันอีกแล้วนะคะ ก็พี่ๆถามว่าทำไมน้องยาหยีหายไปนาน บางคนก็บ่นแบบคิดถึงแบบเนี้ย คือยาหยีหมด passion คิดว่าตัวเองยังไม่ดีพอที่จะมา reaction ให้พี่ๆฟังแบบเนี้ย แต่พอหนูมาอ่านคอมเมนต์ หนูก็คิดว่าพี่ๆคงคิดถึงหนูจริงๆแบบเนี้ย หนูคิดว่าหนูหนูมา reaction แบบกะโหลกกะลาแบบพี่ๆก็จะมาดูหนูล้อแบบเนี้ย หนูก็หนูก็คิดแล้วหนูก็ซึมซึมไปนานเลยเพราะคิดว่า อืมตัวเองยังไม่ดีพอแบบเนี้ย งั้นวันนี้ยาหยีจะมา reaction เพลงฮักน้องของ เบสิก แล้วก็ LALA แล้วก็ SOPHANA เนาะเราไปฟังเพลงกันเลยไหม เราไปฟังเพลงกันเลยเนาะเราไปกันเลยดีกว่า หืมลาลาสวยมากเลย หืมสวยอ่ะ
งามเหลือเกินจนสะดุดตา งามเหลือเกินจนเสน่หา อยากเข้าไปเข้าไปสบตา เทพธิดาล้วนนางฟ้า
อ้ายพร้อมดูแลจะไปนั่งนอนเฝ้า จะคอยเบิ่งแยงเจ้าไปจนแก่เฒ่าจะคอยใส่ใจเจ้าบ่ให้มองเศร้า
โสภณา
อ้ายขอสัญญาได้ baby
ไอ้จากบ้านนาเข้ามาเมืองหลวงมาตามหาฝันในเมืองใหญ่ แต่ได้มาพบแม่น้องคนงามที่คนกล่าวขานกันทั่วไป เจ้านั้นมีผัวแล้วไปหรือเจ้ามีไผแล้วบอกเจ้าเป็นคนเดียวที่อยากจะขอจะขอดูแลเจ้าให้ดี Need you tonight บอกเลยคืนนี้ I'm alright มีเพียงเราสอง
โหเท่อะ โอ้
you and I
อืม เท่มากเลย
จะบ่ปล่อยมือเจ้าไปไส
อายคนเดียวที่น้องนั้นรอ อย่าทิ่มให้ใจของน้องมันท้อเพียงอายฮักเดียวเท่านั้นก็พอ
งามเหลือเกินจนสะดุดตา งามเหลือเกินจนเสน่หา อยากเข้าไปเข้าไปสบตา เทพธิดาล้วนนางฟ้า
อ้ายพร้อมดูแลจะไปนั่งนอนเฝ้า จะคอยเบิ่งแยงเจ้าไปจนแก่เฒ่า จะคอยใส่ใจเจ้าบ่ให้มองเศร้า อ้ายขอสัญญาได้ baby สุวนานานาคนที่เจ้าต้องการเป็นอ้ายได้บ่ล่ะอ้ายจะเบิ่งจะแยง
ว้าว
อยากเอิ้นเจ้าว่าแฟน พร้อมจะเดินควงแขนและเข้าประตูวิวาห์ อ้ายธรรมดาบ่ได้ใส่ทอง ถ้าได้เจ้ามาคงต้องแพงน้อง อ้ายซื้อโซฟานาทุกเคยใส่มอง มีแต่ฮักจริงบ่คิดจะลวงหลอก ลวงหลอก อืมโซฟานานานา
พอคำว่าฮักของอายคำนี้มันเหตุให้หวั่นไหวเก็บคำว่าฮักของอายเอาไว้ ถ้าหากน้องจริงอายนั้นอย่าทิ้งตัวน้องไปมีภัยใจของน้องคนนี้มันคงสลาย
งามเหลือเกินจนสะดุดตา งามเหลือเกินจนเสน่หา อยากเข้าไปเข้าไปสบตา เทพธิดาล้วนนางฟ้า
อ้ายพร้อมดูแลจะไปนั่งนอนเฝ้า จะคอยเบิ่งแยงเจ้าไปจนแก่เฒ่า จะคอยใส่ใจเจ้าบ่ให้มองเศร้า อ้ายขอสัญญาได้ baby
งามเหลือเกินจนสะดุดตา งามเหลือเกินจนเสน่หา อยากเข้าไปเข้าไปสบตา เทพธิดาล้วนนางฟ้า
มีซามิโอพีด้วย
อ้ายพร้อมดูแลจะไปนั่งนอนเฝ้า
เห็นแวบๆ
จะคอยเบิ่งแยงเจ้าไปจนแก่เฒ่า จะคอยใส่ใจเจ้าบ่ให้มองเศร้า อ้ายขอสัญญาได้ baby
เพลงจบแล้วนะคะ เพลงเขาบอกว่างามเหลือเกินจนสะดุดตา งามเหลือเกินแม่นางฟ้า ไอ้เจ้าจะงามไปไหนแบบนี้ปะ <laughs> ก็ โดยรวมนะคะ เพลงเพราะมากๆเลย แล้วก็ เขาเรียกว่า มุมกล้องทุกอย่างดูโอเคหมดเลย ก็ทำให้น้องยาหยีว้าว ว้าว ว้าว ลาลาสวยจัง อะไรประมาณเนี้ย อืม ก็คือทุกคนสวยๆแล้วหล่อกันทั้งนั้นเลย แล้วก็เห็นแบบ มีหลายๆคนมาใช่ไหม น้อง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  จี เอ็กซ์ ทู ป่ะ แล้วก็มี ซามิโอพี ที่จำได้นะ ที่แบบเห็นเห็นแล้วก็แบบผ่านไปไวมาก คือยาหยีเอ้ยใช่ไหมเนาะ ก็วันนี้ยาหยีขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะ ก็คือเหมือนหนู จะมาทำเพลงให้อีกนะ ถ้าพี่ๆยังอยากให้หนูมา reaction อยู่ แล้วก็ยังเหมือนรักยาหยีเหมือนเดิมแบบนี้ ก็ยาหยีไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ